ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม JasonMaskChannel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นั่นเองครับกับเซิร์ฟเวอร์ Mc-CarRot นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับแอดตูนะคือแอดมินเซิร์ฟนี้นั่นเองทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วก็แอดลุงซิลลี่นะฮะ
สวัสดีลูกนะ
สวัสดีครับ
อ่าครับผมก็แล้วก็พวกมัน เออพวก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 ลูกเล่นนะไอ้โว้อะไรไม่รู้นะโอเคครับก็หวังว่าพวกเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะ
พร้อมครับ
โอเคครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะใครไปกดสล็อตรัวๆหรือเปล่า
กิจกรรมนี้ก็เออนี่ชื่อกิจกรรมอะไรครับเนี่ย
อุ้ยถึงบ้านผมเว้ย
ตัวขึ้นเลยฮะ
กิจกรรมกิจกรรมอะไรฮะ
Jumping ครับ jumping
jumping นะโอ้โห
jumping นะฮะ ไม่ใช่ช้อปปิ้งนะครับ
เอาละ
ทำปิ้ง
jumping นะ
ผมก็ทำกิจกรรมนะ
จะไปซื้ออะไรนะครับคุณ
ให้ทางแฟนคลับนี่ได้มาอัดกับผมนะซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าผมเนี่ยจะจะผ่านตรงจุดนี้ไปได้หรือเปล่านะ
เฮ้ยอยู่นี่แล้ว
ผ่านไม่ได้นี่คือแลกกล้วยได้เลยนะ
โอ้ยโอ้โหย
ผมว่างั้นแหละครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับโอ้ย
ไม่มีใครเห็นหรอก
โอ้โหนะ <laughs> โอ้โหคนถ่ายเองยังตกเลย
มีคนไป มีคนแอบเนียนด้วยนะฮะ
ใครครับใครแอบเนียนนะ
<laughs> ต้องมาดูนะฮะ <laughs> ไปตรงนู้นแล้วฮะ
มีคนจะได้รางวัลแล้วครับ
มามั่ง
ครับตอนนี้จะมีคนได้รางวัลแล้วนะโอ้เร็ว
มามั่งฮะ
อะไรวะ
มากนะครับเก่งมากเลยครับ
โอ้
ใครอะใครอะ
โอ้เก่งมากเลยนะครับอือไม่รู้ครับ
ใคร อะไรเนี่ยไปไม่ถึงไหนเลย
เฮ้ยผมมาถึงนี่แล้วอะ
เอ้ยโอ้โห
โอ้
ไหนพี่ซิวถ้าพี่ซิวตกนะจะตกย้ำให้ดู
ผมมาถึงนี่แล้วฮะ
เอ้ยโอ้ ตอนนี้ก็
เฮ้ยเนี่ยโดดเลย
เนี่ย
ยังไม่มีนะ แอดตูนก็ทำการดู
ไม่ไหวฮะ
ที่ชิงบัลลังก์อยู่นะฮะ
มันโหดร้ายมาก
อ่ามีที่หนึ่งแล้วครับ
เฮ้ยที่หนึ่งเหรอเฮ้ยมันไวไปแล้วนะมัน
โอ้ยโอ้โห เฮ้ย
อุ้ยโคตรเร็วเลย
เฮ้ยมันจะโหดไปแล้วนะ
โอ้โหทำไมล่ะ
เก่งจริงไหม
ยังไม่ทันจะทำอะไรเล
เออเนี่ยยังเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวไป
ย
โหดมากเลยครับ
เนียนต่อ
จุงเบยฮะ
โอ้โห
แอด แอดบอกเรา
โอ้
มีใคร ทีพีเอ
นี่รีบเลยนะ
มาอีกครับ
ไอ้ดีตะกี้ผมเกือบถึงแล้วแม่งตก
ก็ขอแสดงความยินดี
อ่า
นะครับ
ด้วยนะครับ
เราเอ้ยแอร์ถ้าเป็นที่โหลได้อะไรอ่ะอยาก
อย่าเบียดกันดิ
ที่โหลนะ
ที่โหล ที่โหลขอสัก
ผมจองที่โหลนะครับตอนนี้
ขอสักร้อยเหรียญได้ปะ เฮ้ยเนี่ยมันไม่ถึง
ตอนนี้ที่หนึ่งได้
เอออดเลย
อุ้ยล่วงแย่โอ้โห
แล้วเหรอ
จะบังกันทำไมวะ
เฮ้ยอย่ายุ่ง
อุ้ย โอ้โห ตกไปยี่สิบสองรอบ
ไม่ค่อนข้างที่จะ
ไม่ใจอย่าเลยอะ
แล้วนะฮะ
ไม่ค่อยไหว
<laughs> พี่เจครับเขาอยากออกกล้องครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
ไอ้อะอยู่ไหนฮะเขาใครอยากออกกล้องครับ
เออ
ที่หนึ่งฮะที่หนึ่งที่หนึ่งอยากออกกล้องฮะ
พี่ซิว ซิวไปแล้วตอนนี้
เดินวนฮะ
<laughs>
ขึ้นไม่ได้ฮะ
โหตะกี้ยัง
ต้องยอมนะ
อุ้ยอืม
เลย
อ่าไหนครับ
อย่าโกงนะเว้ยอย่าโกง
ที่หนึ่งไหนอยากอยากเห็นฮะ
พี่เจอยากอัดดมนะครับพี่เจ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ่าที่หนึ่งครับขออยากออกกล้องนะ
ถ้าลุยไปแล้วก็ลงน้ำ
ขอสักหน่อยฮะ
พี่ซิวอยากมาเบียด
คุณแม็กแคสเกมนะ โอ้โห เขาได้อยู่อันดับที่หนึ่งแล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน เฮ้ย
ก็
แม่งไปไม่ถึงอ่ะ
เนี่ยแอดตูนนะฮะ แวะ มาเยี่ยมเยียนก็ได้นะครับ ผมก็เล่นอยู่เซิร์ฟนี้แหละครับ แอดมินใจดีนะ เสียงหล่อหน้าตาโอเคนะ
มีสล็อตด้วย
จีบได้นะ
กรรม
โสดโสดยังโสด
<laughs> ใช่ไหมครับ
โสดครับโสดครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี
อุ้ย
เอาครับ
ใครเห็นไม่มีใครเห็นเรา
เอาครับตอนนี้ก็
อืมชอบมาเบียดกันแล้วมองไม่เห็น
เฮ้ย
คนน้อยอยู่นะฮะ
ไม่มีใครเห็นเรา
แต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่แหลกด้วยนะ
เฮ้ยมีที่สอง
ฮะ
สองได้แล้วฮะ
ที่สองอะที่สองครับ
ใครเกลียนครับน่ะ
ที่สองครับ
ที่สองมีการเกณฑ์ขึ้นมานะฮะ
ฮะ ที่สองฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วฮะไม่ดีนะฮะ
ใครเชียร์นะ
เอาละ
ไม่เป็นไรฮะ
ใครขึ้นไป
เอาละ
แต่
นู่นอ่ะ
เอาละครับที่
สังคมเกมที่
เฮ้ยใคร
สองฮะ
ดีนะฮะต้องต้องไม่กินนะฮะ
แหม เอาละนะเนี่ย อื้อหือ
เฮ้ยอุ้ยได้แล้ว
ต่อตัวด้วยอะไรอ่ะ
เอ้ยโอ้ย
เย้ที่สองจะมาแล้วครับ
มี
ที่สองจะได้นะ
เอ้ยไม่ได้ที่สาม
เอ้ยใครวะใครโกง
อืม
กู
เอาละที่สองมาแล้ว
ที่สองเออ
เดียว
เอาละที่สองมาแล้ว
ตรงนี้ใช้ได้คนเดียว โอ้เกตโกงว่ะ
เอ้ย
เกตโกง
ตกแล้ว
เฮ้ยไอเจได้นะ
ตกลงแล้ว
เจ เจยังไม่ได้นะเจลอยนะฮะ
ไปทางไหนวะ
เฮ้ยเกตโกงอ่ะเกตโกงลงไปเลยไป
โอ้ ที่สองยังไม่มีนะ โอ้
ดูดูดู
นี่แกพี่ติวมาด้วยครับ
โอ้ยโอ้โหทำไมโกงกันจังเลย
เอาฮะตอนนี้ครับ
ติวไปทางไหนต่อ
มันขึ้น
เฮ้ยอย่า
วะ
ไม่ได้จะบ้าเหรอ
โกง ทำไมมีคนขึ้นทางนี้อ่ะพี่ซิว
<laughs>
เฮ้ยคนขึ้นทางนี้อ่ะ
มันขึ้นไม่ได้จะบ้าเหรอ
โอ้โหอะไรวะแม่ง
เฮ้ยออกกล้องหน่อยครับ
มั่วนะคุณ
ทักทายกันหน่อยก็ดีนะฮะ ทักทายหน่อยฮะ
ตอนแรกมันเป็นทางของเตยคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อยครับ
โอ้
เฮ้ยขึ้นยังไงอ่ะ
อ่า ทักทายหน่อยครับ
อ๋อ
ที่หนึ่งนะฮะ โอ้โห
เกตไม่
บอกแล้
ชิง
เก่งหรอ
วจะไปส่องตูดเขา
บัลลังก์นะฮะ
เกตกาก
โอเคครับ ที่หนึ่งนะฮะ โอ้
เกตไปไม่ได้
เฮ้ย ขึ้นยังไงวะ
ไฮ
อ้าเกตกาก
คุณแม็กแคสเกม โอเคฮะ
เกตไปไม่ได้
เฮ้ยไหนวะ
เกตสมน้ำหน้า
โอเคครับขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับ
เอ่อแอดมินทักเป็นภาษาอังกฤษ
ทางอุ้ย
เย้ยนะฮะ
ด้วยนะ ได้อะไรนะฮะผมไม่รู้เหมือนกัน
ครับตอนนี้ที่สอง ที่สามก็ยังโล่งอยู่นะฮะ
ไปเป็นทางดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
และยังไม่มีวี่แววนะ ว่าจะที่สองกับที่สามจะมานะ
คือ
ที่สองมาแล้วครับที่สอง
อ๋อ ที่สองมาแล้วครับเอาละ
มาง่ายจัง <laughs> แอดต้นมีงี้ด้วยแบบได้ง่ายไงก็โอ้นะฮะ
ที่สอง <laughs> แอดเซิร์ฟนี้เล่นด้วยเหรอครับ
อุ้ยอืม
โอ้โห
แอดนี่ยอดนะฮะ
ไอ้เกตดูนี่วิธีโดด
โอ้
อ๋อ
วิธีโดดเกตอยู่ไหนวะ
เอาละ
มันได้ง่ายอ่ะอู้เขาพูดเยอะ
อยู่ข้างล่าง
เกตดูดูนี่ดู
จริงหรือเปล่าวะ
อยู่อยู่
โอ้ยตก
โอ้
ที่สองได้แล้วครับที่สอง
เฮ้ยที่สองอะไม่นะ
ได้แล้วครับ
ไอ้ที่หนึ่ง
เย็ดเนี่ยได้ไปแล้ว
ลงมาลงมาเคลียร์เลยดีกว่าอย่างนี้
นะได้แล้วที่สองยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม
เฮ้ยเกตอย่าแทรกดิ
อ้าว
ต่อบล็อกกันต่อบล็อกกัน
<laughs> ตก
ไหนตรงไหน
ผมตก
นี่นี่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็
โอเคครับ
ดับเบิล สองตัวแล้วก็โดด
ก็ที่สองได้แล้วนะครับ
เอ้ยไม่ได้ว่ะทำไมตะกี้
สวัสดีครับพี่
แอบเข้าที่
ยังได้อยู่
เจ
สามครับ
แป๊บนึงเกตแป๊บนึง
นี่ไง
แอบเกรียนเลย
สวัสดีครับ โอเคครับตอนนี้
โอ้กระโดด
เหลืออันดับที่สามนะ คนเดียวเอาแอดแอดครับแอดครับคุณไม่ได้แข่งฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเป็นอันดับที่สามเอง
เอาละครับขอโทษครับ
เกตได้ยังเกตได้ยัง
ไอ้คุณคุณซิลมาทำไมครับ
ตะกี้โต
เฮ้ย คุณซิลมาตั้งแต่ตอนไหนอะผมไม่เห็น
เฮ้ย
คุณอย่าเกรียนดิครับ
บิน
พี่ซิวโกงว่าพี่ซิว
ลุงซิลลี่อย่าเกรียนสิครับ
ล้อ
ลุงซิลลี่ครับ
เกตได้แล้วเกต
เล่นจะบ้าเหรอผมต่อตัว
เกตได้ยัง
อ๋อ
ได้แล้ว W สองตัว
เอือ
อย่าเกรียนครับขอร้องครับ
นี่เห็นไหม
เอ่อ
นะครับผมผม
เกตมาได้แล้ว
อย่า
คุณแม็ก
ให้รางวัล
เกรียนนะ
แคสเกมนะครับขอสกาย
นี้ผมรวยแล้ว
อุ้ยโอ้โห
ด้วยครับ
เออ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวครับ
เกตเราจะไปที่โหล
เอาใหม่
อืม
ด้วยกัน
เอาใหม่เอาใหม่อย่าเครียดแต่แค่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
อย่างนะ
ดีๆอ่ะ
ตอนนี้คุณแม็กแคส
เออ
ที่หนึ่งโดนขังเลยนะฮะ
เกมได้ที่หนึ่งไหมนะ
อุ้ยโอ้โห
แล้วก็คุณ
โอ้
อะไรวะเกตอาจจะไปถึงตรงนู้นแล้ว
อ่านไม่ออกนะโอเคครับ <laughs> อ่านไม่ออก โอเค
ไหนดูดิชื่อพรีมพรีมชื่อพรีมนั่นนะชื่อพรีมนี่เปล่า
กระโดดตี อุ้ย
พรีมนะ โอเคครับ ผมขอเรียกเป็นฟิล์มแล้วกันนะฮะ
พรีมพรีมนะผมก็ไม่รู้ว่า P W E M
อ่า ผมเรียกเป็นฟิล์มแล้วกันนะ
ที่สามกำลังมาแล้วครับ
โอเคนะ โอเคนะ
โอ้ตก
มันจะอยู่กันตรงไหนเนี่ย
เอาล่วงฮะทำไม
อีกแล้ว
ครับ
ไม่ไต่
ตกอีก
ที่สาม
ไต่นี่
แล้วครับ
ยังไม่ยังไม่ค่อยจะมีแววเท่าไหร่นะ
นะฮะ
เอออยากไปมั่งอ่ะที่สามอ่ะ
เขารีบไปครับเมื่อกี้นี่
โอเคครับ
เอออยากไปมั่งที่สาม
มือสั่นเนี่ยเมื่อกี้มือสั่น
มาเร็วๆครับ
เอ้ยแป๊บนึงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อ่าผม
คุณเก๊ครับ เร็วๆหน่อยครับอืม
ผมเฝ้าเฝ้าที่สามอยู่ฮะ
ที่สามอาจจะเป็นของคุณก็เป็นได้นะ
เกตตี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่า น้องใบเตยครับคุณขึ้นไปเลย
อุ้ย
มีแมวมอง
ครับ
โอ้
เฮ้ยมี
ย
ใบเตยนี่แฟนผมนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
คนมีมีคนได้แล้ว
สวย
แต่ผมจะให้เขาที่สามนะ
มีคนจะได้แล้วนะครับกำลังเดินขึ้นมานะ
โอเคครับ
กี้ผมเกือบได้แล้วอ่ะ
ขาที่สามอย่างเดียวนะฮะ
นี่นะเด็กหญิง
อุ้ย
ที่สาม
เกต
ไปเลย
นะที่สาม
ตี้ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงปฏิเสธ
<laughs> เด็กหญิงปฏิเสธนะฮะ
เด็กหญิงเกตตี้
<laughs> โอ้
อย่า
อย่าบัง
ชื่อจริงคือเด็กหญิงปฏิเสธ
อย่าดีอย่าอย่าหยุด
เฮ้ย
พี่เจครับขอสกายหน่อยครับ
อย่าหยุด
เอ้ยโอ้
เอ่อ
ย
สกายของผมก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แอดมาได้นะฮะ คือเขียนตามนี้เลยนะ แอดมาได้
จี บี เจนั่นเอง
นี่นะฮะ
ชื่อพี่เจจิบิ
อ๋อ
แอดมาได้นะครับ
เจดูเรามาแล้วเจ
เอ้ยโอ้ย
เจเทพซ่า
ไหนฮะ
ห้าห้าห้านะฮะ
เนี่ย
เอาละครับ คุณเกตมีแววนะฮะ
เอ้ยเกตทำไมไปอย่างนั้นน่ะเกตแซงว่ะโอ้ไป
เอาละ คุณเกตนี่เริ่ม
มาแล้วครับ
คุณเกตตรงนี้ระวังให้ดีๆนะ
ไปแล้ว
โอ้โห กูว่าแล้ว
เอาละ เอาละ โอ้โห คนนี้
อ้าวเกต
โอ้โห แบบว่า คล่องตัวมากเลยนะฮะ
ไม่ยอมหรอก
โอ้ยตกอยู่แต่ตรงเนี้ย
โอ้ย คล่องตัวมากเลย
ห่วย
โอ้โถ
ไม่เล่น
โอ้
เอ้ย จบเลยฮะ
โชว์
อุ้ย
เออ
อุ้ยไอ้แก
เรา เราจะคอยตอกย้ำ
ข้างล่างฮะ
ไม่ยอมครับผมไม่ยอม
ข้างล่างครับคุณถ่ายฮะไปถ่ายคนนั้นเลยฮะคือเขาเกือบได้แล้ว
โอเคครับ
ผมจะต้อง
ฮะเขา
เดี๋ยว
ที่สามให้ได้
เขาหงุดหงิดด้วย
จะคอยตอกย้ำให้มันตกลงมา
อ่ะตอนนี้นะฮะ
คนข้างล่างนะเนี่ยคน
ตอนนี้
ที่หนึ่งที่สองเหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรมานะ
เนี้ย เฮ้ยเฮ้ยมีถ่าย จะมีถ่ายถ่ายต้นเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ต่อไปทางนี้ครับ
ยาง
อ่า
ใกล้ๆ
ยางฮะ
ขอโทษครับ พอดีเปิดสกายเอาไว้ด้วยนะฮะ
เอ้ยโอ้ย ไปทางนี้เลยเกสอย่าโกง
ขอโทษด้วยลืมปิดนะฮะ
เฮ้ย
เกส
โอเคครับ ตอนนี้ก็
เกสอย่าโกงอย่าโกงได้ไหม
แข่งนะสองคนนี้นะครับ ใครจะสู้ได้นะครับ อื้อหือ
เกสนี่มันทางของเราคนเดียวนุ้ย
เอาละครับเอาละ อ่า เอาไปแล้วครับ โอ้โหย
เกสกาก
เจใครมาอีกแล้วอ่ะ ใครที่สามยัง
อ่า มาแล้วเอา
คุณซิลครับดูนี่ครับคุณอะไรเนี่ยครับ พี แอล พี แอล เนี่ยครับจำได้ไหมครับ
ฮะ
พี แอล นี่คือปลั๊กอินใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับชื่อครับ
<laughs> พี่พี่แอลบักอิน อ๋อ เอาละครับ สองคนนี้เอาแย่งกันแล้วครับเอาละครับ
อ๋อนะฮะ
เอาละครับ
เอาแล้ว
เอาละเอ้ยที่สามได้ไปแล้วนะครับ เออง่ายๆนะครับเออ
เราต้องเราต้องมาเคลียร์แล้วนะฮะ
โอเคครับตอนนี้ก็ครบไปสามคนแล้วนะ
เฮ้ยแล้ว แล้วพี่โลอ่ะพี่โล
โอ้โห
คุณแม็กแคสเกมนะ
อ่ะพี่โลได้อะไร
เอายังยังฮะที่สามยังไม่ได้ฮะยังไม่เข้ายังไม่เข้าห้อง
ครับ
เอ้ยโอ้ย
ไม่ยอมเข้าห้องหรอกครับผมเข้าเองก็ได้ครับเฮ้ยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่นะฮะ
คุณเกรียนอย่างนั้นนะครับ อ่า
โอเคครับรีบๆเข้าหน่อยครับเดี๋ยวก่อนที่จะจบ
คนนั้นเพิ่งเข้ามานะฮะเกมก็เล่นจบไปแล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ ย
โอเคครับ
เอาแกโอ้โห
คนนี้ก็เสียใจนะฮะ
ที่ไปถึงไฟแล้วกระโดดขึ้นข้างบนแล้วด้วย
โอเคครับ คุณรีบๆเข้าหน่อยครับ
โอ้
ได้แล้วได้แล้วโอ้ย
เอาอีกแล้วนะฮะ
โธ่ อะไรวะ
อุ้ยอืม
โอ้ไม่เล่นแล้วไปหยอดเหรียญ
โอ้โหเขาแบบอีก
อีกู
ต่อดีกว่า
นิดเดียวเองครับคุณ
ไม่ไหวแล้วนะ
อะไรคุณไม่ปีนต้นไม้วะฮะ
ปีนตรงไหนวะ
คนออกเซิร์ฟเลยนะ
ฮะ
อุ้ยมึง
เดี๋ยวไปไปหยอดเหรียญต่อแล้ว
ครับเร็วๆหน่อยฮะจะได้อัพคลิปครับ
ไป ไปไม่ถึงสักที
โกงด้วยเหรอ
เร็วๆฮะ
อ๋อนี่ไงวิธีปีนโอ้โหเจอแล้วหา
เร็วๆหน่อยฮะ
เดี๋ยวไปหาแล้วเลย
เร็วเอา <laughs> เร็วเร็วผมเขียนผิดโอเคฮะเร็ว
เฮ้ยโอ้โห
อ้าวเขียนผิดอีกแล้ว <laughs> โทษทีครับ โอเคครับเร็วๆครับ
โอ้ยพี่ซิวมันขึ้นต้นไม้ไม่ได
โอ้โหจะตกมาทำไมวะ
โอเคครับก่อนที่ผมจะอัดไม่ได้อีกนะฮะ
้ เออเออพี่ซิวขึ้นต้นไม้ไม่ได้
โอเคครับ
เจที่สามได้ไปยัง
เฮ้ยมีคนขึ้นได้แล้วฮะไอ
เฮ้ยใครวะดูหน่อยดิเดี๋ยวดูหน่อยดิ
โอเคครับ
เป็นเกรียนว่ะ
เอา
เอาละ
เฮ้ยอะไร
แกนะ
ตอนนี้มาใหม่
วะโหเดี๋ยว
ไอตัวแรก
แล้วนะ
ไม่ได้เลย
ไอตัวแรกไอตัวมันมันปีนต้นไม้
ใครปีนต้นไม้วะเตียน
หลบเลย
ไอตัว
เอ้ย
เอาละ
อันนี้ไม่ทำเถาวัลย์ทำไมอ่ะ
เฮ้ยหลบหลบหลบเลยหลบเลยหลบเลย
อ้าวคนนี้เข้าไปแล้วนะโอ้
เฮ้ยใครเอาออกเอาออกทำไม
โอ้ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะโอ้
เอ้ยโอ้
ขอแสดงความยินดีกับสามคนนี้ด้วยนะครับโอ้โห
เย่เย่เย่
อืมได้ของรางวัลอะไรก็ไม่รู้นะ
พี่โหลได้อะไรอ่ะพี่โหลได้อะไรพี่โหลได้อะไร
ที่โหลผมว่าคงจะได้อะไรเดีย
อยากได้เหรียญสักร้อยเหรียญอ่ะ
โตนี่
ที่
ได้ปะ
ต้องกลับไปเล่นสล็อตต่อนะ
หนึ่งโอเคฮะได้อะไรไปครับเนี่ยสำหรับถ้าเขามาเล่นเซิร์ฟนี้ฮะ ได้แอด
แอดขอร้อยเหรียญ
โกง
ให้อะไรครับ
เหรียญสักร้อยอัน
แอดให้ให้อะไรครับ
ไอโกงไม่รู้อ่ะไม่เห็นอ่ะ
นี่ครับ กำลังแจกเลยครับ
ใครปีนต้นไม้วะ
อยู่ในกล่อง
นะแอดมินมา
พี่เออเกตเคลียร์ดิ
อ่าพี่เจพี่ซิลรอที่สุด
เจอกัน
โอ้
เกตเคลียร์เกตเคลียร์
หล่อฮะผม
ขอบคุณครับผม
เกตเคลียร์เลยใครปีนต้นไม้
ไม่หล่อเลย
ไม่หล่อฮะไม่หล่อเลยนะโอ้ยตก
เฮ้ย
พี่ซิวพี่ซิวหล่อสุดเลยตอนนี้พี่ซิว
อยู่นั่นแหละโอเคครับ
ตก
หล่อ
ก็โอเคครับสำหรับวัน
หมดเลย
โอ้
นี้ ผมแอดตูนแล้วก็แอดลุงซิลลี่แล้วก็แอดหลายๆคนแล้วก็พวกน้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
โอเค
โอ้ย
ใครว่างหรืออะไรก็มาเยี่ยม เซิร์ฟนี้กันได้นะมาเล่นกันได้นะครับผม
โห เกตปีนต้นไม้ทำไมตะกี้ยังจะด่าเขาอยู่เลย
โอเคครับ งานสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปกับ
นิสัยไม่ดี โอ
แอดสองคนนี้เลยแล้วกันนะ
้
โอเคครับ
เฮ้ยพี่ซิวขอเถาวันเพิ่มได้ปะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ลุงซิลลี่ครับปิดปิดหน่อยฮะปิดหน่อยครับ
เอ้ย
โอเคครับมันเป็นคำตอบที่ดีนะฮะโอเคครับ
ยังปีนไม่ถึงเลยเนี่ย
ก็
เออเกต
ผมไม่
ขอจบ
เห็นไหม
ค่อยหาเงียบเลย
คลิปเพียงแค่นี้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดี
เกตปีนให้ดูหน่อยดิ
เงียบเลย
ครับ
บาย